Nori's Journey ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้น้องโนรีด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ มาพบกับช่องโนรีเจอนี่นะคะ
วันนี้โนรีมากิน
วันนี้น้องโนรีมากินตี๋น้อย
ตี๋น้อย
ดูทงนี่ได้เลยตี๋น้อย
น้ำซุปมันมีกี่แบบคะลูก
สองแบบ มีแบบนี้กับแบบนี้
สีดำกับสีขาวใช่ไหมคะ
เฮ้ยนี่สีม่วงไม่ใช่เหรอสีแดง
สีดำค่ะ เคยมากินแล้วอร่อยมากๆเลยค่ะ
โอเค
มีน้ำมาชนน้ำกันมาชนแก้วกันชนแก้วกันหนึ่งสอง อร่อยค่ะ
ลองสลับกันกินสิ
สลับกันกินอันโนรี อร่อยไหมคะ อร่อยค่ะ เดี๋ยวรอของมาก่อนนะคะ
และเดี๋ยวเราทำกุ้งชีสกัน เดี๋ยวพาทำนะคะ
และของที่เราสั่งไว้ก็มากันแล้วนะคะ จะมีบิลให้เขียนรายการใส่จำนวนอาหารค่ะ สั่งกี่ครั้งก็ได้ มีเวลา 2 ชั่วโมงเต็มในการรับประทานอาหารค่ะ นี่ก็สั่งกันมาเยอะเลย มาค่ะ ไปลุยกันเลย
หลับรอนะ รับรองอร่อยแน่ น้ำยังกว่าโอ้โหโอ้โห ว้าว ท่านผู้ชมดูสิคะ ว้าว ท่านผู้ชมว้าวมันมีปีกอลังการ เอาขึ้นมาสิคะ ใครก็ได้เอามันขึ้นมาสิมันอยู่ไหน
เดี๋ยวแม่เอาให้
เห็นตัวมันยัง
เห็นแล้วนี่ไง
เอาขึ้นมาเอาขึ้นมา
หมุนก่อนหมุนหมุนหมุน
นี่ไม่ต้องเอาเยอะ
อันนี้ไง กุ้งชีส eat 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 เคลียร์หน่อยเคลียร์หน่อย
ดูสิกุ้งชีสจะอร่อยไหม
ใหญ่
ใหญ่มากมาก มันไม่
ลองกินดู
ฮะ
หอยใหญ่
โอ้โหชีสด้วย
อร่อยไหม
หอยอวบ เยี่ยม
ตอนนี้ก็จริงจังกับการกินกันมากเลยนะคะ เราสามารถใช้เวลากับครอบครัวในการกิน สร้างความสุข รอยยิ้ม และเสียงหัวเราะได้ ขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะ บ๊ายบาย